เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ปัญหานี้ เป็นปัญหาในเรื่องของการ ต่อเติมหลังคาของตัวบ้านนั่นเองเห็นไหมพี่เชื่อนะครับว่าในนี้มีใครหลายๆคนนะ ในการปรับปรุงบ้านถูกไหมเราต้องยื่นโน้นยื่นนี่ยื่นด้านหน้ายื่นด้านหลังยื่นด้านข้างเนี่ยนะครับแต่มาดูเคสบ้านหลังนี้กันนะครับว่าเขายื่น หลังคามาด้านหน้า ทุกคนลองดูนะในกรอบของผนังห้องตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เป็นของใหม่นะเห็นไหม แต่อะไรที่สำคัญก็คือข้างบ้านเขาก็ทำเหมือนกันหลังนี้ก็ทำอันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันบ้านหลังนี้คือแนวเขตตรงนี้นะครับ เห็นไหม หลังนี้ก็ต่อเติมเหมือนกันหลังนี้ก็ยื่นเหมือนกันสรุปแล้วทุกคน ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ใครนะช่างคนละคนกันใช่ไหมช่างคนละชุดกันปัญหาก็ออกมาคนละอย่างกันถ้าเจอช่างที่มีประสบการณ์มาก ก็ไม่เป็นไรครั้งเดียวก็จบแต่ถ้าเจอช่างที่ มีความสามารถในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้มีความชำนาญมากก็อาจจะเจอปัญหา หนักหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญทุกคนรู้ไหมคีย์ในการต่อเติมหลังคาด้านหน้าบ้านเรามาดูวิเคราะห์รูปนี้กันเลยนะครับปัญหาในการต่อเติมด้านหน้าบ้านนะครับที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องอะไรครับองศาของ slope อ๋อคุณทิพย์นะครับเอาองศาก็มีส่วนครับคือยังไงครับ คืออันนี้ที่ถามนี่คือนี่นะครับเราดูภาพรวมเลยนะดูของคนอื่นเลยนะครับว่า องศาก็ถูกครับถูกข้อหนึ่งถูกเหมือนกันนะครับองศาคือ เช็คก่อนว่าตัววัสดุของเราใช้วัสดุอะไรและเช็คความลาดเอียงของตัวหลังคาด้วยว่าหลังคาแต่ละประเภท slope หรือความลาดเอียงของแต่ละวัสดุไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องดูด้วยนะว่ากระเบื้อง หลังคาของเราเป็นแบบไหนของข้างบ้านเป็นแบบไหนที่สำคัญนะครับที่พี่อยากจะบอกนะ น้องแทมมี่นะครับรอยต่อระหว่างหลังคาก็มีส่วน ก่อนที่จะเป็นรอยต่อระหว่างหลังคาก็คือเรื่องอะไรครับ คือเรื่องระดับของตัวหลังคานั่นเองถูกไหมถ้าเพื่อนทำระดับเท่านี้แล้วเราไปทำระดับที่ ต่ำกว่า เห็นไหม มันก็จะเตี้ยกว่าและที่สำคัญก็คือจะเกิดช่องว่างของระดับหลังคาที่ไม่เท่ากันทำให้มันเป็นปัญหาเรื่องของน้ำฝนสาดหรือน้ำซึมลงมาที่ตัวผนังอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีผลสำคัญดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะต่อเติมบ้านเนี่ยต้องเช็ค ในเรื่องของตัว slope หลังคาว่าไปในทิศทางเดียวกับของเพื่อนไหมเพราะว่า ยังไงครับถ้าเพื่อนทำ slope แบบนี้ใช่ไหมแล้วเราไปทำลาดเอียงแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวเขียนให้ง่ายคนละสีกันดีกว่าเพื่อนทำลาดเอียงแบบนี้แล้วเราไปทำลาดเอียงอีกแบบนึงความลาดเอียงของหลังคาไม่เท่ากันมันก็จะเกิดตัวแกปว่างตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ ในเรื่องของน้ำฝนที่มันจะไหลแทรกเข้าไปในตัวผนังบ้านนั่นเอง แล้วยิ่งถ้าเราต่อเติมเป็นห้องที่เป็นห้องภายในด้วยใช่ไหมครับ ที่ไม่ได้เป็นห้องส่วนเปิดอะเห็นไหม เราก็ตีฝ้ามีฝ้ามีอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อยากให้แสงให้ อากาศให้ละอองฝนอะไรเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องเช็คในเรื่องของระดับความสูง แล้วก็ความลาดเอียงของหลังคา แล้วก็ตัววัสดุของหลังคาด้วยนั่นเองนะครับ